กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในคลิปที่ 3 นะคะ ของหน่วยที่ 14 เรื่อง ตัวแบบแถวคอยและตัวแบบมาคอฟนะคะ ตอนนี้อยู่หน้า 41 นะคะ อ่านต่อเลยนะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้ค่าความน่าจะเป็น transient หรือค่าความน่าจะเป็นที่อยู่ในระบบ อยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งณคาบเวลาหนึ่งๆได้ ในปัญหาหลายๆลักษณะ โดยเฉพาะปัญหาทางการตลาดเกี่ยวกับส่วนแบ่งการตลาดในคาบเวลาต่างๆ ตัวอย่างเช่น พิจารณาตารางที่ 14.1 เราสามารถกล่าวได้ว่าสำหรับลูกค้าจำนวน 10,000 ราย ที่ปัจจุบันเป็นลูกค้าของร้านกันเอง ในอีก 4 สัปดาห์หรืออีก 1 เดือน คาดว่าจะเป็นลูกค้าของร้านกันเองเท่ากับ 4,730 ราย เป็นลูกค้าของร้านอลังการ 2,830 ราย และเป็นลูกค้าของร้านประหยัด 2,240 ราย สำหรับลูกค้าจำนวน 10,000 รายที่ปัจจุบันเป็นลูกค้าร้านอลังการในตารางที่ 14.2 ในอีก 4 สัปดาห์ข้างหน้า คาดว่าจะเป็นลูกค้าของร้านกันเอง 1,870 ราย เป็นลูกค้าของร้านอลังการ 7,000 ราย และเป็นลูกค้าของร้านประหยัด 1,130 ราย ส่วนลูกค้า 10,000 รายที่ปัจจุบันเป็นลูกค้าของร้านประหยัดในตารางที่ 14.3 คาดว่าในอีก 4 สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นลูกค้าของร้านกันเองจำนวน 2,060 ราย เป็นลูกค้าร้านอลังการ 2,270 ราย และเป็นลูกค้าร้านประหยัด 5,670 ราย หรืออาจสรุปได้ว่าในอีก 20 สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งก็คือ 5 เดือนนะคะ จากลูกค้าจำนวน 30,000 รายที่จับจ่ายสินค้าในร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ ก็จะเป็นลูกค้าของร้านกันเองนะคะ 8,090 ราย เป็นลูกค้าร้านอลังการ 13,700 ราย และเป็นลูกค้าของร้านประหยัด 8,210 รายนะคะ โดยความน่าจะเป็นดังกล่าวนะเรียกว่าความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัวนะคะ จากค่าความน่าจะเป็น transient ในตารางที่ 14.1 14.2 และ 14.3 ที่ผ่านมา จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกระบวนการมาคอฟผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ค่าความน่าจะเป็นของสถานะใดๆของลูกโซ่มาคอฟจะมีแนวโน้มเข้าใกล้ค่าที่ 1 ไม่ว่าจะเริ่มต้นที่สถานะใดๆก็ตาม ตัวอย่างเช่น จากค่าความน่าจะเป็น transient ของสถานะต่างๆ ในคาบเวลาที่ 21 แม้จะเริ่มต้นที่สถานะแตกต่างกัน พบว่าเริ่มต้นสถานะที่ 1 พาย 1 21 นะคะ เป็น 0.271 พาย 2 21 0.454 พาย 3 21 0.275 แต่ถ้าเริ่มต้นสถานะที่ 2 พาย 1 21 เป็น 0.268 ในการคำนวณค่าความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัวในที่นี้ จะกำหนดให้พาย 1 เป็นสัญลักษณ์แทนความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัวของสถานะที่ 1 พาย 2 เป็นสัญลักษณ์แทนความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัวของสถานะที่ 2 พาย 3 เป็นสัญลักษณ์แทนความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัวของสถานะที่ 3 สังเกตว่าเราจะไม่ใช้สัญลักษณ์ pi in ซึ่งเป็นค่าความน่าจะเป็นของสถานะอีกต่อไป เนื่องจากในสภาวะคงตัวนั้น ค่าความน่าจะเป็นของสถานะจะไม่เปลี่ยนแปลงตามคาบเวลา ดังนั้นเราจึงสามารถคำนวณค่าความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัว หรือในระยะยาวได้อย่างง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องทำการคำนวณค่าความน่าจะเป็นของสถานะใดๆทีละคาบเวลา ดังที่ได้ศึกษาในการคำนวณค่าความน่าจะเป็น transient ที่ผ่านมา จากหลักของการแก้สมการที่ว่าเมื่อมีตัวแปรที่ไม่ทราบค่าจำนวน 3 ตัวแปร มีสมการ 3 สมการก็เพียงพอที่จะสามารถแก้สมการได้แล้ว ดังนั้นจากสมการปัญหาข้างต้น จึงสามารถแก้สมการได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะพบว่าจากสมการปัญหาข้างต้นมีสมการถึง 4 สมการ ดังนั้นอาจมี 1 สมการที่เกินความจำเป็น เราจึงอาจตัดสมการใดสมการหนึ่งของสมการที่ 1 2 หรือ 3 ออกไป โดยไม่ต้องนำมาใช้ในการแก้สมการ แต่ต้องคงสมการที่ 4 ไว้ เนื่องจากเป็นคุณสมบัติของกระบวนการมาคอฟ โดยในที่นี้จะตัดสมการที่ 1 ออกไป ดังนั้นจะเหลือสมการที่นำมาพิจารณาในการแก้สมการเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัว คือสมการที่ 2 3 และ 4 จากการวิเคราะห์มาคอฟเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นในสภาวะคงตัว จากโจทย์ตัวอย่างของการจับจ่ายสินค้าในร้านทั้ง 3 ร้าน คือร้านกันเอง ร้านอลังการ และร้านประหยัด สามารถสรุปส่วนแบ่งทางการตลาดในระยะยาวของทั้ง 3 ร้านได้ คือ ส่วนแบ่งการตลาดของร้านกันเอง 26.93% ส่วนแบ่งการตลาดของร้านอลังการ 45.93% ส่วนแบ่งการตลาดของร้านประหยัด 27.14% ดังนั้นถ้ามีลูกค้าอยู่ในเมืองแห่งนี้จำนวน 30,000 ราย ผลจากการวิเคราะห์มาคอฟข้างต้นจะทำให้ทราบว่าในระยะยาวแล้ว เมืองแห่งนี้จะแบ่งลูกค้าทั้งหมดออกเป็นลูกค้าของร้านกันเอง เท่ากับ 0.2693 คูณ 30,000 เท่ากับ 8,079 ราย ลูกค้าร้านอลังการ 0.4593 คูณ 30,000 เท่ากับ 13,779 ราย และเป็นลูกค้าของร้านประหยัด 0.2714 คูณ 30,000 เท่ากับ 8,142 ราย สำหรับหน่วยที่ 14 ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันต่อในหน่วยที่ 5 เป็นหน่วยสุดท้ายของวิชานี้แล้วนะคะทุกคน